อุ้ย ฮัลโหล เฮ้ย ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วงง เฮ้ย เหมือนพูดคนเดียวเลย ไม่ได้ไลฟ์นาน <laughs> ไม่ได้ยินหรอ จริงปะเนี่ย ได้ยินหรือเปล่า ได้ยินยังอะ ได้ยินแล้วใช่ไหมดีมาก อะไรนะ มาทันอะไรอ่ะ เพิ่งไลฟ์นะจ๊ะงาน BBB เป็นไงบ้างโอ้คอนพี่เบิร์ดเหรอ สนุกมาก ก่อนหน้านี้ผักไปคอนพี่เบิร์ดใช่ไหม แล้วว่าที่ไปครั้งแรกอะก็รู้สึกว่าได้เต้นอะไรที่ไม่เคยเต้นแบบนี้มาก่อน แล้วพอเหมือนกับว่าโชว์จบคอนนั้นน่ะ ก็กลับมาใช่ไหม แล้วรู้สึกว่าตัวเองเต้นดีขึ้นเหรอ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่ารู้สึกแบบนั้น นั่นแหละ รู้สึกว่าตัวเองเต้นดีขึ้น และนี่ก็กลับมา re-stage ก็ดีใจมากๆ ที่ได้กลับไปขึ้นคอนพี่เบิร์ดอีกครั้งหนึ่ง อะไรนะ ทุกคนจริงวันนี้ผักต้องไปไหนนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ อะไรนะ เต้นดีขึ้นจริงเปล่าพี่โม อยู่บ้านจ้ะผม ใครอะใครล่ะเนี่ย ผักขมไง อะไรเผาปงเผาปันไม่เผาเราจะไม่เผากันนะคะ อยู่แก๊งปลาเผาแต่เราไม่เผานะคะ <laughs> ช้าช้าคืออะไร หายหน้าหายตาอะไรหน้ายังอยู่ อะไร ไม่ต่อย ไม่ได้พูดเก่งเลยนะอวดรูปอะไรเหรอ อะไรนะ เปลี่ยนเพลงได้ปะโอ้โห ทำไม ไม่จุบกล้อง ทำไมไม่ขึ้น theater เพราะว่าอยากรู้ไหม ไม่อยากรู้เหรอ ทำไมอะวันนี้จริงๆแล้วผักต้องขึ้น theater ใช่ไหม เกิดอาการเจ็บนิดหน่อย ตรงหลังนะคะแบบว่าเพลงดังกว่าเสียงพูดอีกตอนนี้เพราะว่าผักเต้นเยอะเกิน กล้ามเนื้อหลังอักเสบเลย <laughs> เดี๋ยวก็หาย แข็งแรงจะตายอะไรผักปวดหลังแต่เราปวดใจ ได้เหรอ เป็นโรคหัวใจเหรอ ไปหาหมอนะ อะไรแก้ปองหน่อย ไม่เด็กเด๋อทำไมต้องอะไรนะดึงแก้ม มุมกล้องมึนหัว หาที่วาง ไม่มีที่วาง ก็มึนๆไป ถ้ามึนมากก็ฟังแต่เสียงนะ เสียงผักเพราะมากเลยนะรู้เปล่า เผาฝ้ายหน่อย ฝ้ายเหรอ ฝ้ายก็ไม่มีอะไรให้เผา ใครโขม โขม ใครโขม ไม่อ่านแล้วนะ พิมพ์ชื่อผิดนะ ชื่อขมไม่ใช่โขม ต้องให้พูดอีกกี่รอบ เดี๋ยวเหอะ หนูอยากจับมือพี่ผักแต่ไม่กล้า ทำไมกลัวพี่เหรอจ๊ะ พี่อยากจะสวยขนาดนี้ เผาผักขม ไม่เผาค่ะ ผักขมเป็นคนขี้ร้อนนะคะ ผักขมรักหิมะค่ะ เอ้ย ป้ายตามไปซักผ้า ทำไมน่ารักจังครับ อ่านหน่อยครับ อ่านแล้ว บ้าจริง เรียนอยู่ปีไหนแล้ว ปีนี้เหรอ ปีนี้ 2,500 ไม่เอาเดี๋ยวโดนว่านะ อะไร กวนอะไร ออกจะเรียบร้อย ชีวิตนี้อ่ะ เป็นคนเรียบร้อย ตัดผม ตัดอะไรเราผมยาว ตรงฮิเมะคัดไง แค่บางมุมมันดูผมสั้นเท่านั้นเอง ใครตะเล็ก ผักสูงตั้ง160 5อุ้ยเนี่ยหนูงงเรื่องความสูงมากเลยนะ ก่อนหน้านี้สูง165แล้วก็มาวัดอีกทีสูง163งงปะใช่ไหมปวดหัวกินยาดิ <laughs> เวียนหัวมากจริงหรอนี่ขนาดถือแบบว้าวว้าวแล้วนะ <laughs> ไม่อยากตัวสูงสิอยากขายาวตัวสูงเดี๋ยวตัวยาวแล้วมันตลกไปญี่ปุ่นหนาวไหมไม่หนาวเลยชอบมากชอบหิมะใครแสบฉันต้องจะเรียบร้อยพูดดีๆนะผักขมได้ข่าวว่าติด F หรอ F อะไรพูดให้มันดีๆนะ You can set your mobile ทำไมต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษด้วยมันเวียนหัวมากขนาดเลยเหรอเนี่ยถ้าตั้งแล้วมันก็จะตั้งได้ทุกคน แป๊บหนึ่งนะสิ่งนี้อาจจะช่วยได้ เฮ้ย เจ๋งมากเลยไม่รู้มาก่อนมันทำแบบนี้นะรู้สึกหน้ามืดอะทุกคน มืดไหม อุ้ย มืดกว่าเดิม ถ้าปิดไฟตรงนี้เป็นไง มืดมากเลยเดี๋ยวมานะ อะไรนะเปลี่ยนเพลงดีกว่าทุกคนฟังเพลงนี้มา10 รอบแล้ว วนมาแล้วจ้ะข้างหลังมีอะไรขยับได้ วิติดเลนด้วยอ่ะ นี่คือเปิดเพลงแล้วนะทำไมไม่ดัง ไม่ได้ยินเพลงเลย ทุกคนคะประตูอยู่ตรงนี้ อันนี้มันเปิดอยู่แล้วนะได้ยินเพลงปะ มีตัวนี้เหรอไม่มีชื่อตัวนี้ไม่มีชื่อใช่ไหม ใช่ไหม เชื่อป่ะว่าไม่มีชื่อ ตอนแรกประตูปิดอยู่อย่ามาไม่ต้องนี่บ้านผักเองไม่มีอะไรหรอกอุ้ยร้อน อะไรอย่ามาแกล้งกันบอกว่าไม่กลัวไงผิดคนแล้วนะผักเป็นคนไม่กลัวอะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกไงกับพี่ฝ้ายก็พี่ฝ้ายก็พี่ฝ้ายรู้สึกแบบเนี้ยพี่ฝ้าย ก็พี่ฝ้ายจะให้พูดยังไงล่ะ ฝักผ้าฝักผ้าอะไรวะ ฝ้ายผัก <laughs> อุ้ยอ่านผิดไม่รวบผมทำไมต้องรวบผมด้วยล่ะก็จะปล่อยไม่รวบหรอกนะผมไม่ได้สั้นลงค่ะมันคือสองชั้นน่ะฮิเมะค่ะ อุ้ยเพลงอุ้ยเปลี่ยนเถอะไปซักผ้าได้แล้วไม่ทำไมต้องให้เผาคนอื่นด้วยนะฉันเป็นคนไม่ดี <laughs> เขาบอกว่าคนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีมันจะเป็นคนไม่ดีงั้นเราก็ต้องบอกว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีจะได้เป็นคนดีใช่ไหมผมเป็นคนไม่ดีนะคะ เผาถ่านครับ <laughs> ผักขมอ่านจะให้20 บาท โอนมาด้วยนะคะ <laughs> อะไรนะ เต้นให้ดู โอ้โหอย่าเลยปวดหลังยิ้มแบบยิ้มยิ้ม ทุกคนจะพูดอะไรนะ ภาคอาจจะไม่ไปจับอะไรนะ อ้าวทำไมเป็นคนแบบนี้ ใจร้ายจังเลย ถ้าผักอ่านแสดงว่าผมหล่อ <laughs> เผาสิริการนะพิมพ์ผิดนะรู้ป่ะ เฮ้ยโกรธเนอะ มืออยู่ไม่นิ่งเลย มือเหรอคะเล่นอันนี้อยู่ <laughs> เล่นแบบเนี้ยเนี่ยสนุกดีนะ เอ๊ะเฮนกระตัก คืออะไร เล่นกระตักรักกระเต็น ลานสิริกัก <laughs> ตลกอะสิริกักปุ้น ทำไมอะ สิริกัก ลานสิริกัก ตลกอะสิริกัก ลมผักคัก รักผักขม เพลงเพราะมากครับ เห็นแล้ว <laughs> เปล่าหรอก เปิดวนมาละหลายรอบแล้ว เฮ้ย ทำไมอ่ะ จะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บายบาย